คุณผู้ชมคะหลังจากที่เมื่อวานนี้คุณผู้ชมได้เห็นโป๊ปแต่งตัวเป็นสาวประเภท2ไปแล้วในวันนี้ก็ถึงคราวของมิวบ้างนอกจากการแต่งหน้าแต่งตาแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่มิวต้องทำก็คือการติดลูกกระเดือก
เออ ก็ต้องเป็นกระเทยค่ะ กระเดือกมาแล้วเสียงมาแล้วรอถ่ายอย่างเดียวนะคะ
แอะแอะ แค่ติดกระเดือกเสียงก็เปลี่ยนกันเลยทีเดียว อารมณ์เต็มมากเลยค่ะมิว
ฉันก็เป็น ผู้หญิงคนหนึ่ง
คุณผู้ชมคะในวันนี้มิวต้องแต่งตัวเป็นมาริลีนมอนโร และหากคุณผู้ชมจำได้ภาพจำของมาริลีนนั้นซ้ายก็คือภาพกระโปรงเปิดและวันนี้มิวจะนำภาพนั้นมาย้อนให้คุณผู้ชมได้รับชม แอะ แอะ แอะแอะ การจะเป็นมาริลีนมันไม่ได้ง่ายเลยใช่ไหมคะมิว คุณผู้ชมค่ะในขณะที่มิวกำลังมีปัญหากับกระโปรง พระเอกอย่างโป๊ป ก็กำลังมีปัญหากับ รองเท้า
แต่ต้องสูงด้วย
หลวมป่ะ
เคยใส่อ่ะ
ตายตาย แค่เดินยังจะไม่รอด แล้วถ้าเข้าฉากจะไหวไหมคะเนี่ย
อาการน่าเป็นห่วง
ไม่รอดหรอก ไม่รอดไม่รอด
คุณผู้ชมค่ะและแล้วก็มาถึงช่วงเวลาของการถ่ายทำที่โป๊ปและมิวจะต้องแกล้งแสดงเป็นสาวประเภทสองเพื่อหนีคนร้ายโดยตอนซ้อมทั้งคู่เล่นออกมาได้อย่างแนบเนียนสุดๆ
แม่แกสิเก็บกด นะอี
ไอ้วรนุช
ไอวรนุชสกูตเตอร์แม่แกสิเก็บกดนะฮะ อีวรนุชสกูตเตอร์
ให้โดยเฉพาะโป๊ปที่ดูจะอินมากเป็นพิเศษ
อีนี่นี่นี่ ฉันเหรอฮะ
แก ลากเลยเร็ว ก่อนหน้าพี่
หลังมั่นใจในการซ้อมแล้วก็ถึงเวลาถ่ายทำจริง
ไอ้ปลาวานกระโดดตึกไอ้อะไร ตะตุก
ปวดข้อเท้าเลย
โถ ใส่เดินว่ายากแล้วนี่ต้องมาใส่วิ่งอีกแล้วไม่ใช่วิ่งแค่รอบเดียว วิ่งเป็น10รอบกันเลยทีเดียว กรรมของพระเอกนะคะโปะโอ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 
เจ็บนี้ อีกนาน เจ็บนี้ไม่ลืม